สวัสดีครับส่งงานรถ Honda Freed นะครับ คันนี้มาด้วยอาการนะครับคอมแอร์ไม่ตัดต่อนะครับ ขับยังไงก็ไม่ตัดต่อนะครับทางเจ้าของรถก็คือกลัวนะครับว่า คอมแอร์จะพังนะครับ มาให้ผมตรวจเช็คนะครับก็ซ่อม ตามอาการนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิตัดต่ออยู่ที่ นะครับต่ำสุดนะครับ อันนี้ปรับให้เย็นสุดนะครับ 7.5 นะครับคอมแอร์ นะครับตัดนะครับตอนนี้ตัดนะครับ อันนี้ต่อครับ นะครับอุณหภูมิจะคงที่อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัดนะครับตัดต่อนะครับ เปิดสุดและแอร์ตัดต่อนะครับ สังเกตนี่กันนะครับต่อ นะครับตัดต่อ ตัดนะครับ ถ้าเปิดสุดแอร์ตัดต่อนะครับเราปรับ25นะครับแอร์ก็จะตัดต่อ สบายนะครับ นี่ครับอุณหภูมิ นะครับผมประมาณนี้ครับสวัสดีครับ